มื้อนี้อีสาน ออนซอน Channel นะครับสิพาพี่พาน้องนะครับมาชมการใส่เบ็ดกบเบ็ดปลานะครับซึ่งเป็นเบ็ดไม้ไผ่น้อยนะครับ สิได้หรือบ่ได้นะครับผลลัพธ์สิเป็นจั่งใดมาชมกันครับ แต่ก่อนสิไปชมนะครับฝากพี่ฝากน้องนะครับกด Subscribe กระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ผมในเด้อครับ สำหรับเบ็ดมื้อนี้นะครับที่เฮาสิพากันมาใส่นะครับก็เป็นเบ็ดไม้ไผ่น้อยนะครับที่ซื้อมาจากตลาดบัวเชดนะครับ ตามที่เห็นในวิดีโอนี้เลยนะครับ ในคลิปนี้เลยนะครับซึ่งผมกับผู้โจนะครับกำลังซอยกันเกี่ยวเหยื่อนะครับซึ่งเป็นไส้เดือนนะครับเอามาทำเป็นเหยื่อนะครับเพื่อไปใส่ปลานะครับใส่กบนะครับมื้อนี้วางแผนสิใส่เบ็ด2อย่างนะครับใส่เบ็ดปลานำใส่เบ็ดกบนำนะครับ ได้หรือบ่ได้นะครับโปรดติดตามกันนะครับพี่น้องนะครับผลลัพธ์สิเป็นจังไดสิหมานหรือสิบ่หมานนะครับสิได้กินแห้วหรือสิได้กินปลานะครับ รอชมกันนะครับพี่น้องนะครับตอนนี้กำลังได้ซอยกันเกี่ยวเหยื่อใส่เบ็ดอยู่นะครับ เพื่อการง่ายในการที่ไปใส่ตามหมายที่เฮาได้ เบิ่งไว้นะครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการเกี่ยวใส่เดือนนะครับใส่เบ็ดอยู่นะครับ รอติดตามชมครับพี่น้องครับ หลังจากที่เฮาได้เกี่ยวเหยื่อใส่เบ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เฮาก็สินำเบ็ดของเฮานะครับไปใส่ตามหมายที่เฮาได้เบิ่งไว้นะครับ ไปเบิ่งกันครับพี่น้องครับ เมื่อมาถึงหมายนะครับพี่น้องนะครับเฮาก็ได้ปลดเบ็ดนะครับซึ่งเฮาได้ใส่เหยื่อไว้แล้วนะครับเสียบลงไป ริมฝั่งของ คลองนะครับของสระนะครับห่างกันพอสมควรนะครับ ในคลองนะครับริมฝั่งมันอาจสิมีสาหร่ายนะครับ สวะต่างๆเฮาก็ปัดออกนะครับผมปักเบ็ดปลาลงไปแล้วก็ ผมก็ได้ใส่เบ็ดกบนำนะครับริมฝั่งนะครับโดยการทำเป็นลาน นะครับให้กว้างๆนะครับ แล้วก็ซึ่งเป็นจุดที่เฮาต้องเอา เบ็ดนี่ปักให้เหยื่อมันลงไปนะครับเพื่อสิให้กบมันเห็นเหยื่อนะครับ จะเห็นว่าผมใส่ทั้งเบ็ดกบเบ็ดปลานะครับ20 กว่าหลังนะครับเกือบ30 หลังอันนี้ก็เป็นเบ็ดกบนะครับ เป็นเบ็ดกบนะครับ มาเบิ่งกันครับพี่น้องนะครับ ตรงนี้ก็ใส่เบ็ดปลานะครับ สิหมานหรือสิบ่หมานนะครับมื้อนี้ เฮาสิใส่ไว้นะครับมื้ออื่นเฮาสิมายามนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงแลงนะครับ5 โมงแลง นะครับ ตรงนี้ก็ใส่เบ็ดปลานะครับ ฝั่งนั้นก็ใส่เบ็ดกบครับใส่เบ็ดกบนะครับจะเห็นว่าผมใส่ทั้งกบใส่ทั้งปลานะครับพี่น้องนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสุดท้ายนะครับในการใส่เบ็ดแล้วนะครับ เป็นการใส่เบ็ดกบนะครับพี่น้องอยู่ตอนนี้นะครับสิได้หรือสิบ่ได้นะครับมื้ออื่นเช้านะครับเฮาสิมายามกันนะครับโปรดติดตามตอนต่อไปครับพี่น้องครับ ครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อวานนะครับหลังจากที่เราได้มาใส่เบ็ดนะครับเบ็ดไม้ไผ่นะครับเพื่อ หากบหาปลานะครับบริเวณที่นาหลังโรงเรียนนะครับมันก็จะมีสระมีคลองนะครับแล้วก็ที่นาที่ทำไว้นะครับ จะได้หรือไม่ได้มาชมกันครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะครับผมตื่นสายมากเลยครับท่านผู้ชมนะครับ นอนดึกครับเมื่อคืนนะครับ ตื่นสายนะครับมายามมาเก็บมากู้เบ็ดนี่7 โมงแล้วนะครับ7 โมงเช้านะครับ สายพอสมควรนะครับไม่รู้ว่าปลาจะอยู่หรือเปล่านะครับ มาตามมารุ้นกันนะครับเบ็ดไม้ไผ่เหยื่อไส้เดือนนะครับ เบ็ดบ้านๆนะครับหาอยู่หากินนะครับ เมื่อวานก็ได้มาใส่เบ็ดกับครูโจ้นะครับหัวหน้ากลุ่มบริหารงานทั่วไปนะครับโรงเรียนของผม นะครับ วันนี้นะครับ ผมก็มาคนเดียวนะครับมาคนเดียว นะครับจะได้หรือไม่ได้นะครับจะหมานหรือไม่หมานนะครับต้องมาลุ้นมาชมกันนะครับท่านผู้ชม นะครับใส่ทั้งเบ็ดกบเบ็ดปลานะครับเราจะได้ปลาอะไรได้กบตัวไหนขนาดไหน นะครับเดี๋ยวมาชมกันมาลุ้นกันนะครับ มาชมกันครับว่าจะเป็นยังไง ค่อนข้างที่จะชันนิดนึงนะครับ ถอดรองเท้าก่อนนะครับกลัวลื่น มาดูกัน ดูก่อนครับ ตรงนี้นะครับมันเป็นสระ เล็กของโรงเรียนนะครับ เราใส่ทั้งกบเราใส่ทั้งปลานะครับเมื่อวาน โอ้ เป็นเบ็ดไม้ไผ่นะครับ โอ้เขียดเขียดเขียดเอาไปเอาไปติดเหยื่อไปติดเหยื่อ ครับ อันนี้ โอ้โห ไม่ได้ครับเหยื่อเกลี้ยงเลยนะครับไม่โดน ครั้งนี้เราใส่เบ็ดกบเมื่อวานอ๋ออันนี้ก็เงียบเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปกันนะครับ เรามาเจอเบ็ดเก่าของชาวบ้านด้วยนะครับ เบ็ดเก่าของชาวบ้านนะครับ เขามาใส่ มาดูอีกถัดมาครับ หลังที่3ครับ มองเห็นอะไรครับอ้าปากอยู่ตรงนั้น นั่นเป็นแต้มแรกหรือเปล่า โอ้ปลาดุกครับไซส์กำลัง สวยเลยครับตัวนี้ หนึ่งตัวครับแต้มแรก พอดีระหว่างที่กู้เบ็ดนะครับมาเจอนักการพอดีนะครับ มาเวรครับวันนี้ <laughs> พี่นพนะครับ มาช่วยกันพอดี นะครับทีมงานครับตกปลาด้วยกัน มาดูหลังถัดมาครับอันนี้ผมใส่เบ็ดกบนะครับ อ๋ออันนี้ โอ้ ลองรอยครับแสดงว่าต้องเหยื่อไม่เหลือครับ เหยื่อไม่เหลือเหยื่อหมดนะครับ เบ็ดลอยขึ้นมาอยู่ข้างบนแสดงว่า มันต้องมีกบมีอะไรมากินแน่นอนครับ แต่ไม่โดนนะครับอันนี้ไม่โดน นะครับไปดูตัวต่อไปกันครับ มาดูอีกหลังหนึ่งครับอันนี้ใส่เบ็ดกบครับ อันนี้ก็ไม่โดนนะครับไม่โดน นะครับไม่โดนไม่โดน จะได้ไหมนะวันนี้ เก็บเบ็ดครับ ดูตัวถัดมาครับ อันนี้ เป็นฝั่งที่ควายชาวบ้านวัวชาวบ้านลงมากินน้ำนะครับ ก็ไม่โดนเช่นเดียวกันนะครับ ไม่โดนเช่นเดียวกัน จะได้กี่ตัวเนาะได้ตัวเดียวนี่ป่ะ มาดูอีกอันครับ ฝั่ง ท่าน้ำนะครับที่วัวได้ลงมากินหญ้ากินน้ำครับวัวควายที่ชาวบ้านเอามาเลี้ยงนะครับ ก็อันนี้ ไม่โดนครับไม่โดนไม่มีปลามากินเลย วันนี้มาสายๆนิดนึงครับเกือบ7 โมง นะครับ ตื่นสาย เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งนู้นกันต่อครับว่าจะเป็นยังไง จะได้หรือเปล่าครับวันนี้จะหมานบ่ สิได้โต๊ะเดียวเดี๋ยวว่าพี่หนบ <laughs> ก็ไม่ได้ใส่เบ็ดมานานครับ ไปซื้อเบ็ดในตลาด นะครับ50 คัน 85 บาทครับเบ็ดไม้ไผ่เบ็ดเล็ก นะครับ มาลองดู นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นการตกปลามากกว่า นะเบ็ดคันนี้ ไม่รู้ว่า ใส่ครั้งสุดท้ายตั้งแต่ตอนไหนนะครับ อันนี้เราเอาไปฝั่งนู้นแล้วเรามาดูฝั่งนี้ครับ อู้ปลากระสูบหางแดงตัวนั้นพี่นพนะมันขึ้น หางแดงก็มีที่นี่ตัวนี้ โอ้โห อีกหลังหนึ่งครับ เห็นอะไรก็ไม่รู้ครับทิ้งตัวลงไปข้างล่างครับเห็นแต่หัวโผล่อยู่ อ้าวแต้มที่สองครับ <laughs> ไม่ใช่มันตายวะพี่นพนี่ อ๋ออีกตัวหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่ง นะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม ยังอยู่ครับยังอยู่ <laughs> นึกว่าตายไปแล้วครับตัวดำเลยครับ ปลาดุกนาครับปลาดุกนานะครับตัวดำๆหน่อยนะครับที่นี่ น้ำใสนะครับมีแต่ใบไม้ สีของปลาก็ เปลี่ยนไปตามสีของสภาพแวดล้อมครับอุ้ยโอ้ย พี่นพ หลุดครับ <laughs> ไม่ว่ากันครับไม่มานะครับท่านผู้ชม <laughs> ตัวที่สองอู้ดูครับมันเกี่ยวเบ็ด ครับเกี่ยวจนอย่างขนาดนี้ครับ โอ้ยผมนึกว่ามันอยู่ครับท่านผู้ชมนะครับโอ้ยไวโซท่านผู้ชมนะจังหน่อยหลุดจ่อย <laughs> โอ้ยพี่นพจะได้กินอยู่แล้วเอาขึ้นมาก็จบเลยนะนี่ โอ้ฝากพี่นพใส่ไว้นะครับ โอ้ยตายตาย ไม่หมานครับท่านผู้ชมครับ ไม่หมานไม่ใช่มันตกมันอยู่แถวนี้ป่ะ นะครับไม่เป็นไรครับธรรมดาครับธรรมชาติเป็นของคู่กันครับ หลุดบ้างครับหลุดบ้าง นะครับ โอ้ไซส์งามเลยปลาดุกขนาดเท่ากับตัวแรกเลยครับ ขนาดเท่ากับตัวแรกเลย โอ้ย ทีนี้ไม่โชว์ท่านผู้ชมเลย <laughs> ถ้าได้ โอ้ เอามาโชว์ข้างบนดีกว่าเนาะโอ้ผมอยากให้เห็นจังหวะนั้นนะมาดูอีกหลังหนึ่งครับตรงมุม อ๋ออันนี้เบ็ดถูกดึงเข้าไปข้างล่างครับ อ้าวพี่นพอีกหนึ่งตัวเห็นแต่ปากพะงาบพะงาบอยู่ อ๋ออีกตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวมีอะไรสวะอะไร ตัวนึงเปล่าครับ ให้ดูข้างในน้ำก่อนครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เห็นไหม นะครับ เห็นไหมครับให้ดูในน้ำก่อนแล้วกัน เอ้ยโทษ เอาขึ้นมาเลย โอ้ไซส์เดียวกันเลยพี่นพปลาสานี้ นะครับเป็นปลาอีกหนึ่งตัวครับ ตัวที่สามนะครับแต่แต้มที่สองครับเพราะว่าหลุดไปหนึ่งตัว ตัวดำแล้วตัวดำแล้วไซส์เดียวกันแล้วกับตัวแรกครับ ครับมาดูตัวถัดไปครับ ต้องอ้อมไปฝั่งโน้นนะพี่นพ เมื่อกี้มันเกี่ยวเบ็ดจนเนาะผมก็มัวแต่ ให้ท่านผู้ชมดูครับอยากจะให้เห็นมันบรรยากาศนะครับอยากจะได้ feel นะครับตกน้ำเฉยเลย <laughs> โอ้เสียดายเลยครับไซส์มาตรฐานเลย ดุกนาอย่างดีเลยนะครับ ตัวดำเลย นะครับเห็นไหมครับ ตัวดำเลย มาดูอีกฝั่งนี้ครับ โอ้อันนี้ก็ ไม่โดนครับไม่โดน ไม่โดนเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ก่อนครับ เก็บเบ็ดฝั่งนี้ก่อน ไม่โดนเลยพี่นพ เหยื่อเหลือเลย อันนี้เป็นคลองไส้ไก่หลังโรงเรียนนะครับคิดว่าจะทำ โคกหนองนานะครับเมื่อหน้าฝนที่ผ่านมา ทำยังไม่สมบูรณ์ครับฝนมาก่อน เอาพี่นพไปก่อนครับตัวนี้เริ่มเห็นอะไรแวบๆครับดำๆครับ มาดูอีกหลังหนึ่งครับ อ้าวแต้มที่สามพี่นพตัวลายๆปลาอะไรเนาะนี่เนาะ ตัวลายๆปลาอะไรครับ เดี๋ยวดูนะโอ้ติดสวะ ขึ้นมาก่อนจับทั้งหมดเลยครับ อ๋อ นี่ปลาอะไรครับพี่นพ ปลาบูเนาะ ปลาบูก็มีครับ ที่จับไว้หน่อยเดี๋ยวผมแกะอันนี้ให้ แต้มที่สามครับเป็นปลาบูครับ ปลาบูนะครับสวยๆครับแต้มที่สามตัวที่สี่ครับ ถ้านับตัวหลุด หลังจากได้ตัวที่สี่ครับแต้มที่สาม นะครับถ้าไม่นับตัวหลุดเรามาดูอีกตัวหนึ่งครับ อ้าว พี่นพ เบ็ดหายครับท่านผู้ชม หลุดครับหลุดปลายเลยนะครับ หลุดปลายเลย นะครับ ที่เราเห็นอยู่นี่ นะครับหลุดครับ เบ็ดตลาดนี่เขามัดให้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมก็ไม่ได้เช็คดู อ๋อหลุดปลายครับไปหลังหนึ่งครับ พลาดครับอันนี้ แต่ก็ยังดีตรงนี้ได้อีกหนึ่ง นะครับพลาดหนึ่งได้หนึ่ง นะครับมาดูฝั่งนี้สิ อันนั้นที่เราเห็นจะเป็นจั่นดักปลาของชาวบ้านนะครับที่มาดัก นะครับ เป็นสระหลังโรงเรียนครับชาวบ้านมาใช้ประโยชน์ นะครับ มาดูอีกหลังหนึ่งครับ พี่นพพี่นพพี่นพ อีกหนึ่งตัวหนึ่งตัว อ้าวหมานครับหมานได้สองสามตัวสี่ตัวแล้วครับ อ๋อในสายไม่แต่ปลาดุกเลย อ๋อ เป็นปลาดุกครับ โอ้ ปลาดุกครับพี่น้อง แต้มที่สี่ครับดุกสามบูหนึ่ง ปลาดุกหลุดไปหนึ่งครับโอ้โห เสียดายครับตัวที่หลุดไซส์สวยเลยครับเท่ากันเลย นะครับเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ ผมใส่เบ็ดกบไว้ นะครับตรงป่า เรียกว่าป่าอะไรป่าหญ้าป่าข้าวนะครับตรงนี้ นะครับใส่เบ็ดกบเบ็ดปลาไว้ตรงนี้อยู่เรามาดูกันครับ น่าจะมีกบนะครับเลยเข้ามา ใส่ดู ตรงนี้ผมใส่กบนะครับ โอ้โหว่างเปล่าครับไม่มี แต่เหยื่อโดน เบ็ดนะครับ กระเด็นขึ้นมาข้างบนนะครับมาติดกับหญ้าแสดงว่า ต้องมีกบมีอะไรมา กินแน่นอนครับสบาย นะครับขึ้นไปติด ไม่โดนครับยังไม่ได้กบเลยครับ ตรงลุ่มๆตรงสระนี้ไม่มีกบเลยนะครับ หรือว่ามันจะอยู่ตรงที่สูงหรือเปล่า ส่วนใหญ่ถ้าหน้าฝนกบจะขึ้นด้านบนนะครับ ไม่ค่อยอยู่สระ นะครับ โอ้ย ตัวแรกครับตัวแรก ตัวแรกกบครับโอ้ไซส์มาตรฐานเลยครับไซส์ ไม่ โชว์แล้วกบตัวแรกครับพี่นพ นะครับโอ้ตัวเหลืองเลยครับตัวเหลืองเลยตัวนี้ นะครับ นึกว่าจะไม่ได้แล้วครับกบ เงียบเลยนะครับ น่าจะถึง2 ขีด 3 ขีดอยู่นะ ตัวที่ ได้กี่ตัวแล้วพี่นพ3 4 5 ตัวครับปลา4กบ1มีปลาบูด้วยครับ มาดูอีกคันหนึ่ง อ่ะอีกแล้วพี่นพ หลุดอีกแล้ว สังเกตดูครับท่านผู้ชมเบ็ดตลาดนะครับถ้าซื้อมานี่ต้องมัดใหม่นะครับ หลุดอีกแล้วครับเสียดายมากเลยครับ หลังที่2ครับที่หลุด เราไปข้ามตรงนู้นดีกว่า มันมีเบ็ดกบอยู่ตรงนั้นอยู่ ไม่โดนครับไม่โดน ตรงนี้ใส่กบครับ ไม่โดนครับไม่เข้าเลย ใกล้จะหมดแล้วแหละครับ ใกล้จะหมดแล้วครับใกล้จะหมดแล้ว มาข้ามฝั่งนี้พี่น้อง ตรงแคบๆโคกหนองนานะครับของไส้ไก่ นี่เป็นคลองยาวไปครับหลังโรงเรียนข้ามนั้นไปก็จะเป็นถนนสาธารณะแล้วก็ บ้านชาวบ้านนะครับฝั่งนู้นนะครับเห็นชาวบ้านมา เลี้ยงปลาในกระชังนะครับ ไม่ว่ากันครับ อย่ามาสาใหญ่เอาปลาเราก็พอ นะครับสาเล็กโอเคนะครับ ใช้ประโยชน์ไม่ว่ากันครับช่วยกันดูแล นะครับ อีกหลังหนึ่งครับเบ็ดกบโอ้ไม่ได้ใส่รองเท้าหิน ไม่โดนพี่นพน่าจะได้แค่นั้นหรือเปล่า สะบัด สะบัดให้เหยื่อมันหลุดครับ เป็นโคกหนองนานะครับ คุณครูสัญญาคุณครูในโรงเรียน ท่านมาทำนะครับ ปลูกมะพร้าวปลูก ฝรั่งนะครับมะพร้าวน้ำหอมฝรั่งนะครับอยู่โซนนี้ครับ แหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของนักเรียนนะครับ ในโรงเรียนนะครับ เตรียมไว้ นะครับว่าจะให้นักเรียนปลูกครับติดโควิด คุณครูก็ต้องมาดูแลนะครับ ในช่วงนี้ นะครับ นักเรียนมาเรียนไม่ได้นักการคุณครูนะครับ มาทำมาปลูกไว้นะครับ โครงการของเรา นะครับ พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ ที่ไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์นะครับ เราก็เลยมาทำกันทำเป็นที่นาโรงเรียน นะครับ แล้วก็มาทำเป็นโคกหนองนา นะครับ เป็นจุดที่อับที่เรายังไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับ จะเข้ามาใช้ประโยชน์นะครับ นี่ นะครับปีหน้าก็คงจะห้ามชาวบ้านไม่ให้เข้ามานะครับ ก็คงจะ ปล่อยปลาเลี้ยงปลานะครับ ถ้ามันเกิดประโยชน์ นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ปีนี้ก็ ยังไม่ได้คุยกันนะครับ อ่ะมาดูตัวสุดท้ายครับพี่นพ โอ้โห นะครับเอาเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ นึกว่าจะไม่ได้ครับ โอ้สีเหลืองเลยครับ สีเหมือนน้ำเลย นะครับ นี่ครับกบเปลี่ยนสีตาม น้ำครับ จะหลุดอีกลืมไป โอ้ กบครับกบ ตัว คันสุดท้ายพอดีครับ โอ้หมานอยู่ตัวนี้พี่นพ แสดงว่าที่นี่นี่ ปลาใช้ได้เลยอะกบ มันที่หลังโรงเรียนนะครับ ที่สูงหน่อยกับที่นาแถวบ้านนะครับ หน่อยการมีกบมีปลาไหนพี่นพช่วยผมดูหน่อย นี่คือผลงานนะครับ วันนี้ครับสำหรับการใส่เบ็ด ไม้ไผ่นะครับ ไม่ได้ ใส่มานานหลายปีครับ มาใส่ที่ทำงานนะครับ หลังโรงเรียน
นี่ก็คือผลงานนะครับพี่น้องนะครับที่เฮาได้มาใส่เบ็ดกันในมื้อนี้นะครับก็มันๆอยู่นะครับพอได้ป่นอยู่นะครับได้กบได้ปลาชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับกด Subscribe กระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ผมในเด้อครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ